ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 18 กันยายน 2565 เด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่องแอดมินเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแน่เด้อจ้าเด้อกดแชร์ออกไปให้น้ำแน่เนาะจ้าเนาะให้ท่านอื่นได้เห็นน้ำเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งของเด้อจ้าเด้อตอนนี้สบู่บ่มีเด้อจ้าเด้อสบู่ทางร้านแอดมินหนูน้อยบ่มีเด้อจ้าเด้อหมด แอดมินสั่งของบ่ได้เพราะว่าร้านที่เพิ่นเคยขายให้แอดมินนั่นเพิ่นเลิกขายแล้วเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวให้แอดมินหนูน้อยหาร้านอื่นก่อนเนาะจ้าเนาะตอนนี้หาบ่ทันได้อยู่ สำหรับสบู่นั่นเด้อท่านผู้ชมมันมีอยู่แต่ว่ามันหาราคา190 บาทบ่ได้มันมีราคาแพงกว่านั้นเนาะจ้ะเนาะแอดมินบ่เอามา มันมีแต่ราคาสูงๆแอดมินหาราคา โรงงานมาเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ยังหาบ่ได้เด้อจ้ะเด้อสินค้าที่พร้อมส่งตอนนี้ก็จะมีธูปเนาะจ้ะเนาะธูป แล้วก็ครีมทาฝ้านั่น ส่งมื้อวันพุธเด้อจ้ะเด้อส่งมื้อวันพุธสำหรับท่านใดคุณแม่ท่านใดที่สั่งไว้เนาะจ้ะเนาะแอดมินจัดของส่งให้วันพุธเด้อจ้ะเด้อสำหรับครีมเนาะจ้ะเนาะสำหรับธูปมีพร้อมส่ง ท่านผู้ชมท่านใดที่โทรเข้ามาตอนนี้ก็คือมีพร้อมส่งนะจ้ะเนาะ สำหรับธูปนี่ชุดละ199 บาทเด้อจ้ะเด้อส่งฟรีนะคะ1ชุดมี30แท่งเด้อจ้ะเด้อก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินบอกบุญต่อคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่ อยากจะร่วมทำบุญนะจ๊ะเนาะแอดมิน ขอบอกบุญต่อเด้อจ้ะเด้อกะจะบอกจนกว่าจะถึงมือบุญนะจ๊ะเนาะเป็นบุญ ขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพองค์มหากฐินสามัคคีเนาะจ้ะเนาะ ร่วมสมทบทุนเอาไฟฟ้าเข้าสำนักสงฆ์สามัคคีธรรมเด้อจ้ะเด้อ เป็นสำนักสงฆ์เด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมที่อยู่ในป่าบ่ทันได้มีไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดผ้าป่าไปเพื่อจะ นำไฟฟ้าเข้าไปในสำนักสงฆ์เนาะจ้ะเนาะเพื่อจะนำไฟฟ้าเข้าไปในสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์บ่มีไฟฟ้า ทอดถวายณสำนักสงฆ์สามัคคีธรรมบ้านทุ่งสวรรค์หมู่ที่ 13 ตำบลท่าศิลา อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครนะคะ วันที่ 15-16 ตุลาคมเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่อยู่แถวนั้นอยู่ใกล้ก็ เรียนเชิญเนาะจ้าเนาะเรียนเชิญทุกๆท่าน ที่อยู่ใกล้แถวนั้นเนาะจ้าเนาะจังหวัดสกลนคร อันนี้ ที่แอดมินหน่อยมาประกาศเรียนเชิญเนาะจ้ะเนาะ น้องอยู่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่าไปคนอยู่บ้าน เป็นญาติเพิ่นไปบวชอยู่หันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นไปบวช อยู่นั่นบัดที่นี่น้องทางบ้านเพิ่นก็เลย เฮ็ดผ้าป่าไปสมทบกับเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ร่วมสมทบทุนเอาไฟฟ้าเข้าสำนักสงฆ์เด้อจ้าเด้อแอดมิน ก็เลยมาบอกบุญต่อกับ ท่านผู้ชมเนาะจ๊ะเนาะเพื่อท่านใด สนใจอยากจะร่วมทำบุญเนาะจ๊ะเนาะ ติดต่อโทรเข้ามาหาแอดมินได้เลยเนาะจ๊ะเนาะแอดมินก็จะ ส่งรายชื่อให้เดี๋ยวจ้าเด้อ เลขฮานอยมื้อวานนี่เข้าอยู่เนาะจ๊ะเนาะ สำหรับเลขในตารางนี่แอดมินเฮ็ดได้5ตัวเด้อจ้าเด้อ5ตัวนี่เฮ็ดบ่ค่อยได้เนาะจ้ะเนาะโดนๆแอดมินถึงจะเฮ็ดได้ มื้อวานนี้เข้าชุดเดียวรอบพิเศษเด้อจ้าเด้อ65เนาะจ้ะเนาะ65 เข้าเลขเด่นเด้อจ้าเด้อเข้ารอบเดียวชุดเดียวคอรอท่านผู้ชมว่านี่65เข้าใน6ชุดเด่นเด้อจ้าเด้อท่านใดถือรางวัลแอดมินหน่อยยินดีนำเนาะจ้าเนาะ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 18 กันยายน 2565 เลขในตารางนะคะ1 2 6 7 3 4 นะคะเลขในตารางนะคะเด่น1รอง2นะคะ สำหรับท่านใดที่จับเป็นเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อรวม3ฮานอยนะคะ6ชุดเด่นนะคะ บ่มัก6ชุดเด่นที่แอดมินหน่อยเจาะให้เนาะจ้าเนาะเลขในตารางจับเองได้เลยนะคะ รวม3รอบเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วหยุดนะคะสำหรับสายวิ่งเด่น1รอง2เนาะจ้าเนาะวิ่งได้รูดได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดนั่น มาซุมือเนาะจ้าเนาะเข้าทุกวันนะคะวิ่งรูดเนาะจ้าเนาะ6ชุดเด่นและ3ชุดเน้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ